ตอนที่358เชื่อข้าเถอะมิมีปัญหาแน่นอน หลังจากปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว นักพรตชิงอวินจึงตัดสินใจไปตรวจสอบด้วยตัวเอง จนเวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป พวกนักพรตชิงอวินก็มาถึงบนหน้าผาที่เขาด้านหลัง เวลานี้เย่ฉางชิงยังคงหลับตาลงทั้งสองข้างขณะนั่งสมาธิอยู่บนพื้นมือทั้งสองข้างวางซ้อนกันไว้ที่ด้านหน้าเพื่อสัมผัสปราณวิญญาณฟ้าดินรอบกาย เพียงแต่ปราณวิญญาณฟ้าดินที่แผ่อยู่รอบกายของเขามิใช่มีเพียงปราณวิญญาณธาตุเดียวเท่านั้นที่เกิดการสั่นสะเทือนทว่าปราณวิญญาณทุกๆธาตุต่างกำลังสั่นสะเทือนไปด้วยเช่นกัน หรือว่ารากวิญญาณของฉางชิงจะเป็นรากวิญญาณรวมศูนย์ในตำนานจริงๆนักพรตชิงอวินเอ่ยขึ้นทันทีที่สัมผัสได้ หลี่ซิวหยวนจึงเผยสีหน้าสงสัยออกมาทันทีก่อนจะเอ่ยถามเบาๆว่าอาจารย์หรือว่ารากวิญญาณรวมศูนย์ที่ศิษย์น้องชวิกล่าวถึงจะสามารถขานรับกับปราณวิญญาณของทุกธาตุได้เยี่ยงนั้นหรือขอรับ นักพรตชิงอวินมิได้เอ่ยอธิบายเพิ่มเติมเพียงแค่ปลายตามองหลี่ซิวหยวนเท่านั้น ขณะเดียวกันชวิเหวินเซี่ยที่เพิ่งเคยพบหน้าศิษย์น้องเล็กผู้นี้เป็นครั้งแรก เมื่อเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาไร้ที่ติของศิษย์น้องเล็กรวมทั้งลักษณะท่าทางที่แผ่รังสีออกมาจากภายในแล้ว ทันใดนั้นชวิเหวินเซี่ยก็มีอิดได้ที่จะตาค้างอยู่เช่นนั้นพลางทอดถอนใจพร้อมเอ่ยราวกับละเมอออกมาว่ามิน่าเล่าเจ้าเด็กจือเหยาคนนั้นถึงบอกว่าเพียงแค่เห็นหน้าศิษย์น้องเล็กก็ละลายแล้วคาดมิถึงว่ารูปโฉมและลักษณะท่าทางของคนผู้นี้จะไร้ที่ติเช่นนี้แม้แต่ตัวข้าเองก็ยังอดมิได้ที่จะละลายเช่นกัน ได้ยินเช่นนั้นนักพรตชิงอวินก็ขมวดคิ้วขึ้นพลางเอ่ยเตือนเรียบๆว่าเหวินเซี่ยเวลาเช่นนี้เจ้าคิดอะไรอยู่ฮะชวิเหวินเซี่ยจับจ้องไปยังเย่ฉางชิงก่อนจะเอ่ยโดยมิมองหน้าผู้ใดอีกว่าตาเฒ่าชิงอวินข้ายอมรับว่าสายตาของเจ้านั้นช่างแหลมคมยิ่งนัก สิ้นเสียงสายตาของนักพรตชิงอวินก็มีประกายบางอย่างแวบผ่านบนใบหน้าที่แก่ชรานั้นพลันปรากฏรอยยิ้มดีใจขึ้น ต้องบอกว่านี่ถือเป็นครั้งแรกที่ศิษย์รองผู้นี้ชมเขาต่อหน้านับตั้งแต่นางเข้าสำนักชิงหยางมา สายตาของข้าก็เป็นเช่นนี้มาตลอดมิใช่หรือ นักพรตชิงอวินเอ่ยพลางลูบหนวดตัวเองเบาๆพร้อมใบหน้าที่แฝงไว้ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนชวิเหวินเซี่ยจึงได้สติอีกครั้งก่อนตอบกลับอย่างอารมณ์เสียว่าตาเฒ่าชิงอวินมาตรฐานในการรับศิษย์ของเจ้าที่ผ่านมามักจะดูเพียงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นมิใช่หรือ เหวินเซี่ยเจ้าคงจะยังมิรู้ นักพรตชิงอวินเอ่ยอย่างภาคภูมิใจว่าบรรพจารย์ท่านหนึ่งของสำนักชิงหยางของเราเคยกล่าวประโยคหนึ่งเอาไว้ว่ารูปโฉมและลักษณ์ท่าทางที่ดูธรรมดาส่วนใหญ่แล้วคุณสมบัติในการฝึกเซียนก็มักจะมิโดดเด่น ผลสุดท้ายเป็นเยี่ยงไรเล่าชวิเหวินเซี่ยแค่นเสียงออกมาหากมิใช่เพราะการปรากฏตัวของศิษย์น้องเล็กผู้นี้เกรงว่าสำนักชิงหยางคงจะล่มสลายด้วยน้ำมือของเจ้าเป็นแน่เจ้ามิละอายใจบ้างเลยหรือเยี่ยงไร นักพรตชิงอวินหัวเราะออกมาอย่างมิใส่ใจสำนักชิงหยางของข้ามีมังกรตัวนี้ก็เพียงพอแล้วยังต้องการตัวอื่นอีกทำไม ชวีเหวินเซี่ย ตอนนั้นเองหลี่ซิวหยวนที่คอยสังเกตเย่ฉางชิงอยู่ตลอดจู่ๆก็พูดด้วยเสียงอันดังขึ้นว่า อาจารย์ศิษย์น้องชวีพวกท่านดูนั่นสิ ศิษย์น้องเย่เหมือนจะขานรับกับปราณวิญญาณทุกธาตุจริงๆปราณวิญญาณทั่วทั้งเขาราวกับจะระเบิดขึ้นก็มีปาน ได้ยินเช่นนั้นนักพรตชิงอวินและชวิเหวินเซี่ยก็เลิกเถียงกันทันทีพร้อมกับหลับตาลงเพื่อสัมผัสถึงการสั่นสะเทือนของปราณวิญญาณอีกครั้ง มิกี่อึดใจต่อมา นักพรตชิงอวินและชวิเหวินเซี่ยก็ลืมตาขึ้นแทบจะพร้อมกัน เหวินเซี่ยตอนนี้ดูแล้วในกายของฉางชิงคงจะเป็นรากวิญญาณรวมศูนย์ในตำนานจริงๆนักพรตชิงอวินเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่แฝงไว้ด้วยรอยยิ้มยินดี ศิษย์น้องเล็กผู้นี้มิธรรมดาจริงๆภายในกายถึงกลับมีรากวิญญาณรวมศูนย์ในตำนานเช่นนี้อยู่ ชวิเหวินเซี่ยพยักหน้ารับก่อนจะทอดถอนใจออกมาว่าน่าเสียดายที่สำนักชิงหยางของเราเป็นเพียงสำนักระดับ9เท่านั้นมิเช่นนั้นล่ะก็สำนักชิงหยางในภายภาคหน้าอาจจะเก่งกาจเทียบเคียงกับ4สำนักเซียนใหญ่ก็เป็นได้ เอ่ยถึงตรงนี้ชวิเหวินเซี่ยก็พ่นลมหายใจออกมาตาเท่าชิงอวินเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วก็ให้เขาตั้งใจบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน นักพรตชิงอวินพยักหน้ารับเราคงทำได้เพียงเท่านี้แล้วล่ะ เมื่อเห็นทั้งสองคนกำลังจะจากไป ในที่สุดหลี่ซิวหยวนก็ถอนสายตากลับมาพลางเอ่ยถามอย่างร้อนรนว่าอาจารย์ยังจะให้ข้าชี้แนะศิษย์น้องเย่ในเรื่องการบำเพ็ญเพียรต่ออีกหรือขอรับ นักพรตชิงอวินจึงหัวเราะออกมาแน่นอนว่าเจ้าต้องทำต่อไปน่าสิหลี่ซิวหยวนนอดมิได้ที่จะเอ่ยออกมาอย่างลำบากใจอาจารย์ท่านก็ทราบดีด้วยตบะบารมีอันน้อยนิดของข้างานนี้คงสอนเขามิได้จริงๆนะขอรับหลี่ซิวหยวนข้ารู้ว่าเจ้าคิดเช่นไร เป็นชวิเหวินเซี่ยที่เอ่ยขึ้นอย่างตรงไปตรงมาว่าเจ้าก็แค่กังวลว่าการสอนของเจ้าจะทำให้ศิษย์น้องเล็กผู้นี้เกิดปัญหาขึ้นก็เท่านั้น แต่เจ้าวางใจเถอะศิษย์น้องเล็กผู้นี้มีรากวิญญาณรวมศูนย์ในตำนานต่อให้เจ้าตั้งใจสอนเขาผิดๆคนที่จะปวดหัวน่าจะเป็นเจ้าซะมากกว่าหลี่ซิวหยวนถึงกับนิ่งเงียบก่อนจะหันไปมองนักพรตชิงอวินพลางถามอย่างลังเลว่าอาจารย์ข้าจะทำได้จริงๆหรือขอรับ นักพรตชิงอวินและชวีเหวินเซี่ยสบตากันเล็กน้อยก่อนจะยิ้มให้